ครับ
ถ้าแบบเรียกว่าอะไรน้อยสุดเท่าไหร่อ่ะ
หมายถึงว่าทำงานที่นี่หรือว่าที่เมียนมา
ที่เมียนมาก่อนค่ะ
ที่เมียนมาก็ถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ๆก็ประมาณเกือบ นั่นแหละระหว่าง100 จาร์ดไอ้100 บาท100 บาทถึง150
ต่อวันหรือต่อเดือน
ต่อวันครับ
ต่อวันก็ตกเท่าไหร่คะพี่ถ้าเป็นเงินไทย
ครับ ถ้าเป็น ไม่อันนี้คือเงินไทยเลยนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นเงินจ๊าดก็ประมาณ10,000นะครับ
ต่อเดือนเหรอ
ต่อวันครับต่อวัน
10,000ไม่ใช่10,000 บาทต่อวันเนี่ยมันเยอะไปนะ
ไม่หมื่นจ๊าดหมื่นจ๊าด
หมื่นจาร์ดอะแล้วหมื่นจาร์ดนี่ตกเท่าไหร่
ครับ เท่ากับประมาณ100 บาทครับ
100 บาทต่อวัน
ใช่ครับ
ถ้านับเป็นเงินไทยก็คือพี่น้องชาวเมียนมาที่ทำงานที่บ้านเขาอ่ะก็จะได้ประมาณแค่100 บาท 100 บาทไทย
100 บาท คือใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าเขามาอยู่ที่นี่มันจะขั้นต่ำเท่าไหร่
ครับถ้า มันก็ขั้นต่ำก็ประมาณ300ตอนนี้ก็แล้วแต่จังหวัดนะครับแล้วแต่
อ๋อ ก็สองอีกสองเท่า
ใช่300กว่าบาท
อืม
นะ
อืมอืม
ก็ตอนนี้ก็รัฐบาลก็ทำจะทำให้มันแบบ ค่าแรงขั้นต่ำ